สวัสดีครับลูกเกษตรนะครับสองพันยี่สิบครับวันนี้นะครับเรามาดู ดอกลำไยนะครับหลังบ้านนะครับสวนหลังบ้าน ตอนนี้ก็ เริ่มนะครับเริ่มบานนะครับดอกสุดท้ายแล้วนะครับดอกสุดท้ายแล้ว ดอกสุดท้ายเริ่มบานแล้วนะครับสังเกตดูก็มี เกสรตัวเมียนะครับเยอะเลยนะครับเยอะเลยนี่ ช่อนี้เนี่ยเยอะมากครับ ครับ บางต้นก็ บานสุดแล้วนะครับบาง บางต้นก็บานสุดแล้วนะครับ บางต้นก็เหลือนะครับเหลือนิดเดียวนะครับเหลือแค่ ดอก ปลายๆนะครับดอกปลายๆช่อนะครับนี่ครับ นี่ เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียนะครับนี่ อันนี้ก็เกสรตัวเมียนะครับ นี่ก็ เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว หลังจากที่เราปล่อยให้เขาบานนะครับ เต็มที่นะครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราก็จะมีฉีด ป้องกันแมลงนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนนะครับช่วงที่ก่อนบานนะครับก่อนดอกบานเราก็จะมีพ่นนะครับบำรุงนะครับ หลังจากนี้นะครับถ้าเขาบานสุดนะครับ บานสุดบานหมดทุกดอกแล้วนะครับ เราก็จะพ่นนะครับฮอร์โมนนะครับปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ ควันเหนียวนะครับแล้วก็ เชื้อรานะครับเชื้อราด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คงจะบานหมดนะครับ ส่วนบางต้นนะครับที่เขาบานหมดแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอพ่นพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวรอพ่นพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับก็ หลังจากที่เราปล่อยบานนะครับปล่อยบานโดยที่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับปล่อยให้เขาบานเต็มที่นะครับตอนนี้ก็ ดอกลำไยเรา เริ่มที่จะบานนะครับ หมดทุกดอกแล้วนะครับเกือบหมดนะครับแต่ก็ยังมีบางต้นนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่า ลำไยไม่เสมอกันนะครับ มาดูต้นนี้ต้นนี้นี่ บานเกือบหมดแล้วนะครับเกือบหมดเหลือนิดเดียวนะครับนิดเดียว นี่ครับ เดี๋ยวเราก็รอพ่นอ่าพ่นฮอร์โมนพ่นยาฆ่าแมลงแล้วก็พ่นควันเหนียวนะครับพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวรออีกสักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะได้พ่นนะครับ น่าจะได้พ่น อันนี้เป็นสวนลำไยหลังบ้านนะครับสวนลำไยหลังบ้าน สวนลำไยอ่าส่วนนี้นะครับโทรมนะครับเป็นลำไยโทรมนะครับ ปีนี้เราคิดว่า น้ำดีดินดีนะครับหลังจากที่เราดูสภาพนะครับ น้ำตามห้วยตามหนองแล้วก็ดูฝนนะครับ ปีนี้ฝนน่าจะไม่แล้งนะครับ ถึงแล้งแต่ก็ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็พอที่จะมีน้ำลด ไปถึงลูกเล็กนะครับแล้วก็จะน่าจะมีฝนมา ตกให้เรา ช่วง ลูกเท่ามะเขือพวงนะครับน่าจะมีน้ำนะครับ น่าจะมีน้ำเต็มหนองเต็ม ห้วยนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำให้เขาดอกนะครับส่วนลำไยหลังบ้านนะครับเป็นส่วนลำไยที่โทรมนะครับ การดอกนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับเราทำให้เขาดอกได้แต่ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำให้เขาติดนะครับทำให้เขาติดก็คือ เราก็หมั่นดูแลรดน้ำนะครับรดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็หลังจากที่เขาบานเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพ่น ปุ๋ยเกล็ดนะครับยาเชื้อรายาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ข้วนเหนียวนะครับให้เขานะครับแล้วก็ ให้เกสรของเขาร่วงหมดนะครับเราก็ถึงจะพ่นอีกนะครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับสวนลำไยหลังบ้านนะครับให้ เอฟ ซี นะครับที่ทำสวนลำไยนะครับที่ทำเกษตรนะครับเกี่ยวกับไม้ผลนะครับตอนนี้ลำไยที่สวนของผมนะครับใกล้บานหมดแล้วนะครับเหลืออยู่นิดเดียวนะครับนิดเดียวนี่ ก็ เรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะติดหมดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นยาช่วยนะครับพ่นยาฮอร์โมนพ่นยาฆ่าแมลงพ่นยาแค่เพี้ยนะครับฆ่าเพี้ยนะครับแล้วก็ควันเหนียวช่วยนะครับให้เขา ดอกไม่ร่วงนะครับดอกไม่ร่วงนะครับนี่ ก็จะมี นี่ครับเริ่มมีเพี้ยแล้วครับเพี้ยนี่สังเกตดู เริ่มมีเพี้ยแล้วครับนี่ ก็พอดีนะครับรออีกนิดนึง รออีกนิดนึงช่วงนี้เดี๋ยวให้เขาบานหมดเดี๋ยวเราก็ พ่นยาฆ่าเพี้ยด้วยนะครับนี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่อง ลูกเกษตรนะครับสองพันยี่สิบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ สวนลำไยหลังบ้านนะครับนี่ ใกล้บานหมดแล้วนะครับใกล้บานหมดแล้วนะครับใกล้บานหมดแล้ว ก็เหลืออยู่ บางต้นนะครับบางต้นที่ บานยังไม่หมดนะครับบางบางต้นก็บานหมดเรียบร้อยแล้วนะครับดอกแห้งดอกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับนี่ ก็ยังมี ตัวผึ้งนะครับที่มาช่วยผสมเกสรนะครับนี่ หลังจากที่เราก็พ่นผสมเกสรด้วยนะครับแล้วก็มีใช้ ธรรมชาตินะครับช่วยด้วยนะครับนี่ครับนี่ ดอกสวยเลยนะครับ สังเกตดูก็มีดอกตัวเมียเยอะเหมือนกันนะครับดอกตัวเมียเยอะเหมือนกัน นี่ พร้อมกับอาอากาศช่วงนี้ก็เริ่มร้อนนะครับ เริ่มร้อนเอ่อเริ่มมีเพี้ยนะครับเพี้ย เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเรามาพ่นยาฆ่าเพี้ยกันนะครับพ่นยาฆ่าเพี้ยพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ สวนลำไยหลังบ้านนะครับนี่ ไปถึงไหนแล้วนะครับไปถึงไหนแล้วนี่ วันนี้ก็รดน้ำด้วยนะครับช่วงลำไยดอกนะครับช่วงลำไยดอกห้ามขาดเลยเรื่องน้ำนะครับน้ำต้องสม่ำเสมอวันนี้ผมก็ รดเรียบร้อยนะครับรดเรียบร้อยพ่อจะเป็นคนรดนะครับพ่อจะเป็นคนรดเพราะว่า ผมกับแม่ก็ไปเก็บถั่วนะครับเก็บถั่วเก็บผักบุ้งนะครับส่งแม่ค้านะครับแบ่งหน้าที่กันทำนะครับทำหลายๆอย่างนะครับยุคนี้นะครับ ยิ่งทำนะครับเราก็ยิ่งมีรายรับนะครับยิ่งมีรายรับของก็แพงนะครับช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกันแบ่งหน้าที่กันไปนะครับ วันนี้พ่อรดน้ำสวนบ้านนะครับ อีกสิบกว่าต้นนะครับก็เสร็จนะครับเพราะว่าสวนบ้านใช้เวลารดหนึ่งวันนะครับใช้เวลารดหนึ่งวันนะครับ ช่วงดอกนี่ ห้ามขาดเลยนะครับเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำ นี่ น้ำต้องให้สม่ำเสมอนะครับเพราะว่า ถ้าช่วงที่เขาดอกนะครับเขาจะเกสรเขาจะผสมผสมเกสรแล้วก็ติดนะครับลูกเล็กนะครับลูกเล็ก ถ้าขาดน้ำเดี๋ยวเขาก็สลัดทิ้งหมดเลยนะครับ เขาจะสลัดดอกทิ้ง เราก็จะเกิดความเสียหายนะครับลำไยเราก็จะไม่ติดนะครับลำไยเราก็จะไม่ติดเราก็ ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับฝนนะครับ ฝน ถ้าฝนไม่ตกนะครับก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าลำไยเราดอกแห้งนะครับเขาจะร่วงนะครับโดยธรรมชาติแต่ถ้ามีฝนมาตกใส่ช่วงที่ลำไยดอกนะครับ เขาก็จะเกาะกันแน่นนะครับเกาะกันแน่นติดร่วง ยากนะครับร่วงยากก็จะทำให้เกิดเชื้อรานะครับได้ง่ายนะครับข้อดีข้อเสียก็มีอยู่นะครับถ้าฝนตกในช่วงลำไยดอกก็จะทำให้ดอกลำไยนะครับเป็นเชื้อราก็หลุดร่วงได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้า ช่วงที่ลำไยดอกเราไม่ให้น้ำหรือขาดน้ำหรือให้น้ำไม่สม่ำเสมอ ลำไยก็จะสลัดดอกทิ้งเหมือนกันนะครับถ้าอย่างนั้นก็หมั่นดูแลนะครับหมั่นดูแลหมั่นเอาใจใส่นะครับหมั่นสังเกตนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับทำสวนลำไยนะครับต้องเอาใจใส่เท่านั้นนะครับทำสวนไม้ผลนะครับเราต้อง หมั่นดูแลหมั่นสังเกตหมั่นเอาใจใส่นะครับเราถึงจะได้ผลนะครับ วันนี้ผมก็ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้ดูนะครับ โอ้ดูช่อนี้ครับช่อนี้ ช่อนี้สังเกตดูนะครับ เกสรตัวเมียติดเยอะเลยนะครับเกสรตัวเมียติดเยอะเลยแล้วก็ เกสรตัวผู้ที่เขาแห้งก็ร่วงนะครับร่วงหมดนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ลำไยของเราติดนะครับติดลูกเล็กๆนะครับ แล้วเราจะทำยังไงให้เขาไม่หลุดร่วงนะครับก็คือพ่นควันเหนียวพ่นฮอร์โมนนะครับพ่นยากันเชื้อรากันบ้งกันหนอนนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าดอกบานหมดแล้วนะครับเห็นเป็นแบบนี้แล้ว เราก็ต้องพ่นยาช่วยนะครับแล้วก็ ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับสิบวันลดสิบวันลดสิบวันลดนะครับ ส่วนผมก็ กะเอานะครับสิบวันก็ลดทีหนึ่งสิบวันก็ลดทีหนึ่งนะครับให้สม่ำเสมอนะครับถ้าเราขาดน้ำนะครับ เห็นติดแบบนี้แล้วถ้าเราไม่ให้น้ำเขานะครับเขาก็สามารถที่จะสลัด ลูกเขาทิ้งได้ นะครับนี่ ถ้าขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับก็นี่ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้ชมเลยนะครับให้ชมกันเลยว่า ลำไยของเรานะครับช่อไหนที่เขาเกสรเขาร่วงหมดนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาติดนะครับเขาติดลูกเล็กๆนะครับเขาติดลูกเล็กๆอ่า นี่ โอเคครับวันนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับช่วงเย็นๆนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศสวนลำไยหลังบ้านนะครับหลังจากที่เราปล่อยให้เขาบานนะครับตอนนี้เริ่มที่จะบานหมดแล้วนะครับลักษณะการบานของเขาหมดแล้วเขาจะเป็นยังไงเราจะทำยังไงต่อนะครับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้ดูนะครับ อันนี้คือสวนบ้านนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะครับว่าตอนนี้สวนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีกนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ